หลังจากที่ปล่อย EP ที่ 1 ไปแล้วนะครับสำหรับ Tactic Manager ทุกแผนนะครับโปรเจกต์นี้ เดี๋ยววันนี้มาดู EP 2 กันนะครับ มาลุ้นกันว่าผมจะใช้แผนไหน ร้าน OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า 5 ปี สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น website เพจ OverTopup หรือจะแอด Line over_topup อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผม 40 ดาวแล้วนะครับเพื่อนๆก็เมื่อวานปล่อยทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ แผนที่ผมจะใช้วันนี้ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ เนี่ย 40 ดาวนะครับ เจอ 20 ดาว OVR เราน้อยกว่านะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ เมื่อวานเนี่ยมีคอมเมนต์ว่า OVR เยอะกว่าชนะแน่นอนนะครับ วันนี้ผมก็เลยอัดคลิปเกมที่ OVR เท่ากันนะครับ นี่นะครับ ผมใช้เป็น 41212 Narrow นะครับสำหรับ EP ที่ 2 และของเขาก็ 41212 Narrow เช่นกันนะครับ OVR เท่ากันนะครับ วันนี้วัดกันที่เทคนิคเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องบอกว่า OVR เยอะกว่าชนะอยู่แล้ว ถูกครับ OVR เยอะกว่ามีโอกาสชนะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้า OVR เท่ากันเนี่ย เราต้องดูเทคนิคด้วยนะครับ แล้วก็แผน วันนี้ก็พามาดูเลยนะครับ ว่าเทคนิคใครจะเป็นของจริงนะครับ OVR เราน้อยกว่าด้วยนะครับ วันนี้เรามีกองหน้า 111 นะครับ เป็นโยวันครับนะครับ ถ้าเป็นหน้าคู่เนี่ยผมจะเลือกใช้ครับนะครับ ถ้าเป็นหน้าเดียวเนี่ยก็ใช้โรนัลโดนะครับ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับ เจอราร์ดได้ยิงนะครับ โอ้โห เจอราร์ดตัวนี้อันตรายมากนะครับ เป็นเจอราร์ดลายเซ็นนะครับเพื่อนๆ ซึ่งวันนี้ทีมเราก็มีนะครับ ผมก็เอามาเล่นคู่กับกุลินนะครับ แล้วก็ชาบี้ลองโซ่นะครับ เป็น CDM นะครับ นักเตะคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยบอลที่เอ็มบัปเป้นะครับ หน้าคู่ก็ไอ้เอ็มบัปเป้เล่นหน้านะครับ แต่ว่าจังหวะนี้เสียบอลให้คาวแรกเกอร์นะครับ ของเขาก็มีนะครับเพื่อนๆ น่าจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับ คนนี้กองกลางเขาเป็นซีดานนะครับ มาที่ยวนครับ ต่อมาที่ยูเซครับ หลุดจังหวะนี้เราได้ยิง โอ้โห กูตัวให้นะครับ จังหวะนี้ เหลือจะเชื่อนะครับเพื่อนๆ เกือบโดนนะครับ กูตัวเก่งเกิน และจังหวะนี้ยังเคลียร์ไม่พ้นนะครับโดนเตะมุมนะครับซีดานครับ เปิดมาจังหวะนี้ แล้วเราเคลียร์ออกมาได้นะครับ มาเข้าทาง แล้วโยนครับเคลียร์นะครับ จังหวะนี้ เกมผ่านมา 30 นาทีต้องบอกว่าทีมเราไม่ได้บุกเลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวผมรอปรับเทคนิคครึ่งหลังนะครับ ครึ่งแรกก็ดูทรงไปก่อนนะครับ แต่ว่าทรงไม่ดีนะครับ ครึ่งหลังแบบนี้เราต้องปรับเทคนิคแน่นอนนะครับ และจังหวะนี้ ยังหม่งเคลียร์มาได้นะครับ และเราได้สวนครับจังหวะนี้ โยนครับ จ่ายมาสวยเลยครับแล้วชาบี้อลองโซโอ้โหจับบอลไม่ดีนะครับ บอลที่โทนี่โคส ครับ ต่อมาที่ซีดานครึ่งแรกจบไปแล้วนะครับ มารอลุ้นครึ่งหลังนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวถ้าเราได้ครองบอลเนี่ยผมจะปรับเทคนิคเลยนะครับ ขอปรับแล้วนะครับเพื่อนๆ คนนี้เขานั่งดูอยู่เหมือนกันนะครับ รอจังหวะเราได้บอลนะครับเนี่ยเราได้บอลแล้วต้องปรับเทคนิคเลยนะครับ เนี่ยเทคนิครับของเราเหมือนเดิมนะครับกดใช้นะครับ และจังหวะนี้สวนมาแล้วครับอัมซิกครับ มาที่โอ้โหไม่ผ่านนะครับ ลูซิโออ่านเกมดีจัดเลยนะครับและจังหวะนี้เราตัดได้นะครับชาเบียลองโซ เจอราร์ดครับเจอราร์ดจังหวะนี้หลอกซีดานแล้วได้ยิงโอ้โหสตีเวนเจอราร์ดนะครับ ตัวนี้ทีเด็ดจริงๆนะครับเพื่อนๆให้เป็นโนหนึ่งนะตอนนี้เลยนะครับ Head to Head ผมก็ชอบมากนะครับเพื่อนๆเจอราร์ดตัวนี้5/5นะครับ โคตรเก่งนะครับเพื่อน
Here's the replay, and you have to give credit to the assist.
แต่ว่า ตัวนี้ 3,000 แต้มนะครับ
It's a cheeky little back heel to
แต่ถ้าเป็นแฟนลิเวอร์พูลต้องมีนะครับ
opportunity. And then it's quite the finish too.
สำหรับเจอราร์ดตัว นี้สุดจริงนะครับ
Struck with real venom, and that up for the keeper.
เรียบร้อยนะครับเจอเทคนิครับเราไปนะครับขึ้นนำได้แล้วนะครับเพื่อนๆ จากที่เกมเป็นรองนะครับเราปรับเทคนิคนิดเดียวนะครับ เกมเราดูดีขึ้นเยอะนะครับอาฟองโซดีวี มาที่มาเป้ครับ ต่อมาที่โยนครับหยอดมาลูกนี้ ไม่ได้โหม่งนะครับ แต่ว่าเรายังได้นะครับชาบี้มาที่อัมซิก แล้วอัมซิกโอ้โหเสาแรกนะครับ เลือดเย็นเหลือเกินนะครับอัมซิก อย่างเก่งนะครับตัวนี้แต่ว่าลูกนี้ต้องให้อลองโซ่ด้วยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยเบียดแย่งบอลมาได้นะครับแล้วก็แอสซิสต์ให้อัมซิกลูกนี้
Watch it again here. They give away
เรายิงดีมากนะครับเสาแรก
in a dangerous area, and that's what happens. You'll get punished.
เอาละครับ 2-0 นะครับ เหลืออีก20 นาทีนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะต้านได้ไหมนะครับ อย่าลืมว่า OVR เท่ากันแผนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆวัดกันที่เทคนิคนะครับแล้วโยนครับได้ยิงเกือบนะครับ
It wasn't. It's not far away though, and they're really. You just think if they
กุตัวครับ มาที่โรซิโอครับเข้ากลางมาที่เจอราร์ด อาฟองโซเดวิช อาฟองโซ ต่อมาที่เจอราร์ดครับเล่นง่ายๆกับเอ็มบัปเป้แล้วบอลมาที่ครับลูกนี้ได้ยิงบ้างโอ้โหกูตัวเซฟนะครับ
And Liverpool are making a change here.
เหลือเวลาอีก7นาทีนะครับเกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพื่อนๆ มาลุ้นว่าเราจะได้ลูกที่ 3ไหมนะครับ
Close to the keeper, and he'll take those all day.
กดตัวเตะขึ้นมาครับ เราเก็บได้อีกแล้วนะครับกาเรเกอร์ครับ กาเรเกอร์ไหลมาสวยเลยครับอัมซิกต่อมาที่เอ็มบัปเป้จังหวะนี้ เอ็มบัปเป้หยอดไปข้างในครับ เลยไปนะครับ และมีชาบี้อลองโซวิ่งไปนะครับยังได้อยู่นะครับ ชาบี้ไปเอาบอลมาได้แล้วโหม่งไม่ได้นะครับ
And the defense
และก็เรียบร้อยนะครับ จบเกม 2-0 นะครับเกมนี้ถือว่าครึ่งหลังเนี่ยเป็นของเรานะครับ
Performance. Some of the players today was great to watch.
หลัง จากที่ปรับเทคนิคมานะครับเพื่อนๆก็เห็น
Ball quick and created some really good openings.
ว่าดีกว่าชัดเจนนะครับ
It's a good result.
นี่นะครับโอกาสยิงเขาเยอะกว่านะครับแต่ว่าของเราเนี่ย3/3นะครับ 100% MVP เป็นชาบี้อลองโซนะครับ เก่งจริงนะครับตัวนี้แต่ว่าได้เท่ากับเจอราร์ดเลยนะครับ 8.6 นะครับ เจอราร์ดก็สุดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับ41ดาวนะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ121เนี่ยมันขึ้น50ดาวไม่ยากอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเจอทีมเท่ากันเนี่ยวัดกันที่เทคนิคนะครับ และนี่นะครับสถิตินะครับ เจอ121เราก็ไหวนะครับเพื่อนๆ เทคนิคเราค่อนข้างโอเคนะครับ สำหรับเทคนิคนะครับจะเป็น 1-1 บุกอิสระนะครับ ก็ปรับจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานเป็นความเร็ว2นะครับ การบุกจะเป็น 2-1-2 อิสระนะครับ ตั้งรับก็จะเป็น 3-2-2 กับดักล้ำหน้าเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิค เดี๋ยวเราไปดูการอัพ skill นิดนึงนะครับหลายคนถามมานะครับ สำหรับอัมซิกนะครับตัวแรกเลย อัพเป็นเลี้ยงนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย เอาไปเล่นในโหมด S2S ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเน้น manager อย่างเดียวแนะนำให้อัพยิงไกลก็ได้นะครับ แล้วก็เจอราดนะครับเจอราดอัพเป็นรับรู้นะครับ ตัวนี้ก็ดีเลยนะครับอัพรับรู้ในโหมด manager แต่ถ้าเน้น S2S ตัวนี้อาจจะอัพเป็น box to box นะครับเป็นกล้ามก็ได้นะครับ นี่นะครับ work rate สูงๆนะครับอัพกล้ามก็ดีนะครับถ้าเป็น Head to Head ส่วนชาเบียลองโซ่ให้ดูไปแล้วนะครับก็คืออัพโหลดนั่นเองนะครับ เอาละครับคลิปนี้ประมาณนี้ยังไงฝากกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ EP ที่ 3 ต่อไปแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ